เปิดคลิปเปิดภาพมาพ้อกันช่วงนี้มาอยู่ที่ในสวนอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มาพ้อกันคลิปนี้สิพาพี่น้อง มาย่างเลาะเบิ่งในสวนกันครับผมหลังจากที่บ่ได้เข้ามาในสวนก็โดนนะครับพี่น้องเอ้ย พ้อกันส่วนใหญ่ก็อยู่สวนผักนะครับพี่น้องบ้านนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในสวนมาเบิ่งบักม่วงนะครับพี่น้อง เข้าสู่หน้าบักม่วงป๊าดโตพี่น้องเอ้ยบักม่วงปีนี้ดกคักดกแน่ มาเบิ่งบักม่วงเขียวเสวยอยู่ข้างบ้านพ่ออุบลครับพี่น้องมึงติล่ะ กำลังออกหน่วยน้อยๆครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ยมันติดเบิดนี่จักสิไปไสหลายคักอีหลีพุ่นนะ หน่วยใหญ่แล้วก็มีครับพี่น้อง แต่คาดว่าสิติดอยู่ครับพี่น้องผมเพราะว่าหน่วยเพิ่นใหญ่แล้วนะครับผม ไปพี่น้องพ้อกันช่วงนี้สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งในสวนกันครับผมชมบรรยากาศนะครับช่วงค่อยค่ำลงแลง นะครับผม เบิ่งบรรยากาศในสวนกันครับผมบ่ได้เข้ามาในสวนก็โดนแล้วครับพี่น้อง พ้อกันยามใดก็อยู่กับผักสวนครัวครับพี่น้องผมบัดนี้มาเบิ่งบรรยากาศในสวนกันบ้างครับผมไป พี่น้องย่างเลาะเบิ่งในสวนกัน ซึ่งในสวนพ่ออุบลกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นบักม่วงนะครับพี่น้องเป็นไม้ยืนต้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลนะครับ หน้าบักม่วงครับพี่น้องผม เพิ่นกำลังออกดอกออกหน่วยต้นนี้ก็กำลังออกดอกนะครับผม บักม่วงปีนี้จะเป็นสองชุดครับพี่น้องเป็นสองชุดชุดหนึ่งก็เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้องผมเนี่ย นี่ ทองหัวไม่มือแล้วครับพี่น้องชุดที่เพิ่นเป็นก้อนนะครับผม ชุด ชุดหลังกำลังออกดอกครับพี่น้องชุดกำลังออกดอกก็มีนะครับจะเป็นสองชุดนะครับผม นี่ต้นน้อยๆนี่เป็นก้อนก็มีครับพี่น้องออกดอกก็มี นะครับ ปีนี้จะเป็นสองชุดครับผมม่วง ไปพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศในสวนนำกันบัดนี้ พาชมบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งครับผมบ่ได้เข้ามาโดนมากเลยครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ดกทุกต้นครับพี่น้องม่วงปีนี้ เนี่ยต้นนี้ก็เป็นเขียวเสวยครับพี่น้องเขียวเสวยอยู่ในสวนพ่ออุบลนี่ประมาณสิบสองต้นครับพี่น้อง สิบเอ็ดสิบสองต้นประมาณนี้แหละ นี่อยู่ ช่วงนี้จะเป็นมะม่วงเขียวเสวยเบิดครับพี่น้องผมนี่ต้นนี้ก็ถือว่าดกมากเลยครับพี่น้องพูดอยู่ข้างบนพูด โอ้ยพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย ด้านล่างกำลังออกดอกก็มีครับพี่น้องต้นเดียวออกสองชุดนะครับผม ส่วนไปทางนั้นก็จะเป็นมะม่วงอกล่องครับพี่น้องเป็นอกล่องนะครับ เนี่ยต้นเนี้ย ต้นจะเป็นเขียวเสวยนะครับผมไปพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนำกัน ชมบรรยากาศในสวน กันครับพี่น้องมื้อนี้ ช่วงว่างๆพักงานครับพี่น้องอากาศร้อน ย่างเลาะเบิ่งสวนกันบ้างครับผมชมบรรยากาศในสวนกัน นะครับ นี่มาทางนี้จะเป็นมะม่วงเขียวเสวยเบิดครับพี่น้อง ช่วงนี้ ต้นนี้ก็ล่างออกดอกนะครับออกที่หลังหมู่ต้นนี้ เพิ่นก็เริ่มแก่แล้วล่ะครับพี่น้องม่วงก็ได้บ่ได้ตัดยอดเพิ่นนะครับผมตัดยอดไปแต่หลายปีละ แต่ก็ตัดบ่หมดนะครับผม เนี่ยกำลังออกดอกนะครับ ต้นนี้ว่าสิบ่ออกก็ออกอยู่ครับพี่น้องนี่กำลังออกดอกคือกัน ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นเขียวเสวยนะครับผม นี่บริเวณนี้เป็นเขียวเสวยเบิดครับพี่น้อง พุ่นลงไปด้านล่างพุ่น ไปด้านล่างพุ่นก็จะเป็นอันนั้นครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งได้มาเบิ่งทางนี้ก่อนนะครับผม ทางพุ่นก็จะเป็นน้ำดอกไม้พวกม่วงแก้วนะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นเขียวเสวยกำลังออกดอกต้นน้อยๆเตี้ยๆได้ครับพี่น้องเนี่ย เตี้ยเพราะหยังเพราะว่าวนตัดยอดเพิ่นไว้ครับพี่น้องตัดยอดเพิ่นไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วเพิ่นก็บ่ขึ้นนะครับผมอยู่จั่งซี้ล่ะ ต้นเพิ่นก็เริ่มแก่ละ นะครับ ส่วนมาทางนี้ก็ เป็นนั่นครับพี่น้องเนี่ยเป็นเพชรบ้านลาดนะครับผม เป็นพันธุ์เพชรบ้านลาดมีต้นเดียวครับพี่น้องอยู่ในสวน ปีที่แล้วก็ดกนะครับผมปีนี้ก็สิดก อยู่คือกันเหลียวเบิ่งส่งนะครับผมนี่เพิ่นเป็นก้อน ก็เริ่มใหญ่แล้วครับชุดที่เป็นเป็นก้อนก็นี่ครับหน่วยก็ประมาณนี้ล่ะ เนี่ย หน่วยก็ ขาจิทองหัวไปมือแล้วครับพี่น้องเนี่ย ชุดเพิ่นเป็นก้อน นี่ครับเป็นสองรุ่นคือกันครับผมม่วงปีนี้แทบทุกต้นเลยเป็นสองรุ่นนะครับผม นี่กำลังออกดอกก็มีหลายครับพี่น้องกำลังออกดอกชุดหลังนี่หลายกว่าชุดแรกอีก นะครับผม นี่เป็น พันเพชรบ้านลาดครับพี่น้องมีต้นเดียวนะครับอยู่ในสวน พี่น้องย่างไปทั้งบุญบานนี่ เลาะไปเรื่อยๆครับผม มาทางนี้ก็ดกครับพี่น้องผมถือว่าดกอยู่เด้นี่ เพชรบ้านลาดแต่ว่าแซ่บครับพี่น้องม่วงอันนี้ เพิ่นจะออกมันๆคล้ายๆม่วงเขียวเสวยครับพี่น้อง แต่หน่วยเพิ่นก็หน่วยใหญ่นะครับหน่วยใหญ่หน่วยหน่วยกลมนะครับผม หัวยาวคือบักม่วงเขียวเสวยนะครับ พอบนว่าแซ่บครับพี่น้อง รสชาติอร่อยนะครับผม กินแล้วรู้สึกว่าอร่อย แซ่บกว่าบักม่วงเขียวเสวยอีกนะครับ ส่วนมาทางด้านนี้ก็เป็นนั่นครับพี่น้องบ้านนี้ เป็นน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองครับพี่น้องมึงเนี่ยคุณนะเป็นก้อนหมูหน่วยใหญ่เลยครับพี่น้องคุณยุ่งสูงคุณเห็นปะ คุณ หน่วยทอกำปั้นนะครับมีครับพี่น้องผม เป็นน้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง เพิ่นสุกมาหน่วยงามงามครับพี่น้องสีเหลืองอลามงามครับนะครับ นี่ก็เป็นสองชุดด้วยกันนี่ชุดใหม่เพิ่นเป็นขึ้นมาว่าท่านใหญ่อยู่ กำลังออกดอกก็มีครับพี่น้อง มะม่วงปีนี้ทุกต้นเลยเป็นสองชุดครับพี่น้อง เป็นสองรุ่นเลยนะครับ แต่ว่าต้นนี้เพิ่นออกคอนหมู่ตั้งแต่โดนครับพี่น้องเนี่ยจนว่าหน่วยใหญ่แล้วนะครับผม ถือว่าหลายหน่วยนะครับพี่น้องที่หน่วยใหญ่ๆเพิ่นนะครับผม เนี่ย ถือว่าหลายหน่วยอยู่ นี่กำลังเป็นไม้ก็หลายนะครับพี่น้อง กำลังเป็นไม้ก็ถือว่าหลายอยู่ ไปถ้าปุ่นก็เป็นขนุนครับพี่น้องเป็นบักมี่นั่นแหละใกล้สิเบิดแล้วบักมี่ก็ได้ เหลือจะว่าหลายหน่วยนะครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่งทั้งพี่บ้านนี่ เบิ่งบรรยากาศ ช่วงนี้กำลังแดดร้อนๆครับพี่น้องอากาศกำลังดีนะครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับ ในสวนพ่ออุบลกับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สวนมาทางด้านนี้ครับพี่น้องนี่เป็นต้นมันป่านะครับต้นมันป่าแม่บ้านนั้นปลูกไว้ไม่ท่านออกดอกครับพี่น้องต้นใหญ่คือว่าท่านออกดอกกูเนี่ย ต้นเพิ่นใหญ่หลายปีแล้วครับพี่น้องแต่เพิ่นออกดอกนี่โอ้ยหอมคักเลยต้นมันป่านี่บ่ค่อยมีครับกูมือก็ได้ ส่วนนี้เป็นกระท้อนครับพี่น้องเป็นกระท้อน กระท้อนกำลังออกดอกนะครับ กำลังออกดอกคือกัน เพิ่นเป็นหน่วยมาหลายปีแล้วครับพี่น้องสองสามปีละปีนี้ก็ออกกำลังออกดอกนี่ กระท้อน นะครับ เอามาปลูกไว้ว่าสิบ่ได้กินครับพี่น้องเพิ่นก็ออกหน่วยให้กินอยู่ได้ล่ะเนี่ย เอาปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีพุ่นตั้งแต่มาอยู่บ้านใหม่ๆครับพี่น้องรู้สึกว่าหลายปีมากเลยนะครับ อ่ะ ไปพี่น้องย่างเลาะไปทางพุ่นบ้าน นี่แหละคือแถวบ่อปลาเก่าเนี่ยครับพี่น้องผมส่วนบ่อปลานี่บ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะนี่ บ้านนี้พ่อบนจะเอาใบไม้ลงครับพี่น้องเอาใบไม้ลงเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับผมใบม่วงใบหยังก็หล่นลงมาก็สิกวาดลงนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ชมบรรยากาศในสวนกันครับวันนี้ป๊าดแสงตะเวนส่องลงมาครับพี่น้อง ช่วงค่อยค่ำลงแลง บรรยากาศช่วงค่ำๆในสวนนะครับพี่น้องช่วงว่างๆหายางเลาะ ในสวนพักผ่อนกันครับผม ชมบรรยากาศ อากาศกำลังเย็นครับพี่น้องมาทางนี้ก็เป็นอันนั้น เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้อันนี้เป็นพันธุ์ธรรมดาครับพี่น้องพันธุ์ธรรมดา นะครับ ทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำ มะม่วงน้ำดอกไม้ครับพี่น้อง ปีที่แล้วโอ้ดกพอคอยกันเลยครับพี่น้องผม ต้นนี้ก็ได้ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ กล้วยก็มีอยู่สู้หม่องคือกันครับพี่น้องกล้วยก็ได้ปลูกไว้ทั่ว ในสวนนะครับผม มาท่านนี้ก็จะเป็นต้นไม้ผสมผสานครับพี่น้อง เป็นผักติ๋วแน่บักม่วงแน่ต้นยุ่งต้นประดู่ครับพี่น้องผมอันนี้ก็จะเป็นบักม่วงแก้วนะครับ มาทั้งมุมนี่จะเป็นม่วงแก้วครับพี่น้องผมเนี่ยออกดอกแน่สู้ต้นอยู่ครับพี่น้องม่วงก็ได้ นี่ต้นมันป่า นะครับ มาทางด้านจะเป็นม่วงแก้วนะครับผม พอได้มาโดนครับพี่น้องเอ้ยในสวนก็ได้เบิ่งเนี่ยนานี่ใบไม้ร่วงลงมา แสงแดดสะท้อนนะครับผม ว่าท่านได้ทำความสะอาดพี่น้องใบไม้ร่วงลงมา ข้าแต่เฮ็ดสวนอยู่นะครับพี่น้อง สวนไปทางพุ่นก็จะเป็นสวนครัวนะครับพี่น้องผม ทางพุ่นก็เป็นสวนที่พ่อ อุบล ปลูกผักปลูกหยังครับพี่น้องนี่เป็นสวนด้านอีกมุมหนึ่งนะครับ ทางพุ่นก็จะมีเป็นผักเป็นพวกบักนาวเป็นกล้วยนะครับ ผมอยู่ทางด้านบนนะครับ ผม ประมาณนี้แหละครับพี่น้องสวนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวกิ่งไม้เอา งาขามมาไว้ครับพี่น้องกิ่งขามมาไว้ว่าแต่เฮ็ดหันข้ามทั่ว แต่มากองไว้ในหญ้าขึ้นเต็มเมื่อละอันนี้เป็นอ้อยดำนะครับพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องผม ชมบรรยากาศในสวนช่วงค่ำๆเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องแดดกำลังอ่อนๆนะครับ ผมนี่ละ อยู่บ้านหลังเล็กๆครับพี่น้องผม ทางด้านผมก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วย สวนบักนาวที่พาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ผม นี่ก็ด้านบนนี่ด้านล่างนะครับ พี่น้องก็จะเป็นไม้ยืนต้นครับพี่น้องด้านล่างกล้วยแน่บักม่วงแน่นะครับ ผม ก็ประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง ทางด้านหน้าบ้านก็มีเป็นบักม่วงเขียวเสวยคือกันครับพี่น้องผม นี่ล่ะประมาณนี้ครับพี่น้องผม ฮะเมื่อนี้ก็พาพี่พาน้องทุกผู้ทุกคนย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศในสวนกันครับ ผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ ผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจตลอดมานะครับ ผม สิลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ วันนี้ก็พี่น้องโชคดีมีความสุขสู่คู่ทุกคนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแห้งลำลำด้วยๆสุขุทุกคนครับผมลาพี่น้องสุขุทุกคนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ